เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรามาจากกลุ่มที่ 1 มานำเสนอพรบ 2542 สมาชิกในกลุ่ม
ผมนายสตายุ สอนฤทธิ์รหัสนักศึกษา 018 ครับ
ผมนายกิติชัย ผลตั้งรหัส 006 ครับ
ผมนายณัฐวัฒน์ กอบกวนรหัส 027 ครับ
ดิฉันนางสาวกิติมุกใจนักราช 002 ค่ะ
และดิฉันนางสาวยุพาพรปราณเกิดรหัสนักศึกษา 030 ค่ะ พรบ 2512 การศึกษาคือกระบวนการเรียนรู้เพื่อความเจริญงอกงาม ถ่ายทอดความรู้ การฝึกอบรม การสืบสานวัฒนธรรม การศึกษาขั้นพื้นฐาน คือการศึกษาก่อนระดับอุดมศึกษา การศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาที่เกิดจากการผสมผสานระหว่างการศึกษาในระบบ นอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย การศึกษาขั้นพื้นฐาน คือการศึกษาที่จัดการศึกษาขึ้นขั้นพื้นฐาน
มาตรฐานการศึกษาคือ ข้อกำหนดเกี่ยวกับคุณลักษณะคุณภาพที่พึงประสงค์ มาตรฐานที่ต้องใช้ให้เกิดขึ้นในสถานศึกษาทุกแห่งเพื่อใช้ในการเทียบเคียง ผู้สอนคือ ครูและคณาจารย์ในสถานที่ศึกษาระดับต่างๆ บุคลากรทางการศึกษาคือ ผู้บริหารสถานศึกษา ผู้บริหารทางการศึกษาหรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับ การจัดกระบวนการเรียน การสอน การนิเทศ การบริหารการศึกษาในหน่วยงานการศึกษาต่างๆ กระทรวงคือ กระทรวงการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ค่ะ